สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บต้นหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง นี่กำลังออกเลยค่ะ มาเก็บต้นตั๊กแตนกับยายอีด ยายอีดกำลังเก็บอยู่ อันนี้เด้อค่ะต้นตั๊กแตน อันนี้กินได้ค่ะพี่น้อง กินคือผักสลัดบ้านเฮาเลยนี่ ยอดอ่อนๆเลยพี่น้องนี่ กินทุกปีนี่ เนี่ยยอดอ่อนๆแบบนี้ ไผจะไปลวกหรือว่ากินกับส้มตำก็ได้พี่น้องเด้อนี่
ดังเคาะๆ
เนี่ยเนาะ เนี่ยอ่อนๆเลยเนี่ย เวลาหักเนี่ย
พี่น้องจ๋า
นี่ค่ะ มันจะเกิดทุกปีพี่น้องมองนี่ นี่ค่ะนี่ กินได้หมด เอาไปลวก เอาไปกินสดก็ได้ กินกับน้ำพอกน้ำพริกได้หมดพี่น้องนี่ นี่ค่ะ ยายอีดเพิ่นเก็บอยู่ฝั่งนั้น
เยอะ
พุ้นน่ะ ทางนี้ก็หลายพี่น้องนี่ นี่ทางนี้นะคะนี่ มันอ่อนเลย มันเกิดมาทุกปีพี่น้อง ดอกมันสิร่วง มันก็สิขึ้นมาทุกปีมองเนี่ย งามๆทั้งนั้นเลย อันนี้นี่ค่ะ ปีที่แล้วที่มาเก็บต้นบลูเบอร์รี่ นี่ ข้างในนี่เห็นไหมพี่น้องนี่ ยอดงามๆเลย สิเอาได้บ่นี่ นี่ นี่ของแซ่บเลยพี่น้องนี่
แม่บ้านเดนมาร์กนะคะ ได้ยินแม่บ้านเดนมาร์กคุยกัน
นี่พี่น้องมึงนะ ต้นใหญ่ๆเลย ยอดอวบๆอ่อนๆเลยพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนกำลังออกเด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปเก็บต่อ อันยายอีด มากับยายอีด
แม่ หนึ่ง สอง
กระโดดสิลูก ตอนนี้ก็อยู่บ้านนอกนะคะ อยู่ชนบทมึงนะพี่น้อง สภาพอากาศ แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง สภาพอากาศอยู่เมืองนอก อันนั้นก็เป็นไฮ่ อันนั้นเขาเจ้าไฮ่ดอกงาพี่น้อง ต้นลาบต้นเหลืองๆอะ เริ่มแก่แล้วค่ะพี่น้อง มันเขาเจ้าให้น้ำเข้า นี่ สภาพอากาศยามมื้อแลงพี่น้อง หนู อุ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง ดอกอีหยังนี่งามงาม เบิ่งแน่ พุ้นนะ ดอกอะไรเนี่ย ทำไมมันสวยจัง ดอกสีขาว นั่นนะ สีขาวพี่น้อง โอ้ยดกเต็มต้นเลย ดกเต็มต้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลต้นนี้อร่อยมากค่ะ ต้นเล็กๆเองแต่ว่าดกเต็มต้นเลยค่ะ อันนี้เบิ่งพี่น้อง คือใบมะขามอ่อนบ้านเฮาเลยนี่ ต้นคริสต์มาสเขาเจ้าอันนี้กินได้เด้อพี่น้องนะ คือใบมะขามอ่อนเลย อันนี้นะคะนี่ บรรยากาศดีสุดๆเลยพี่น้อง นี่ที่เก็บหญ้าตั๊กแตนกันมั้งนั่น ไปดูยายอีททำอะไร
ขมนิดๆนะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่าถ้ากินเยอะก็ไม่ดีนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ไม่รู้เขามีสารอะไร
อุ้ยยายอีทเก็บอะไรคะ
เก็บสะเดาเดนมาร์กค่ะพี่น้องจ๋า
ต้นสะเดาพี่น้อง
สะเดาเดนมาร์กค่ะแม่บ้านเดนมาร์ก
อุ้ยอยู่สูงเลยนู่น เอางามันลงมา
เย่ โอ้ยแย่
ต้นสะเดาพี่น้องออกขมๆ
เย่ออกขมนิดๆเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวยายอีทดึงมาให้จ้ะ อ่ะ
อ่ะโอ้ย
ไหวไหม โอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ โอ้ยแข็งลูกแข็ง ได้ พี่น้องจ๋าทำไมเดนมาร์กค่ะ กินได้นะคะพี่น้องจ๋าเขาเอาไปทำซุปค่ะ
ไปพี่น้องกลับบ้าน ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง